โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร
ซื้อเฟอร์เมนเต้ชุดของขวัญวันเกษียณ ชาขาวเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์1กล่อง พร้อมชุดกาน้ำชาจากเฟอร์เมนเต้ ราคา 1,050 บาท ถึง 31 ตุลาคม 2564
ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP ทุกคำมีความหมาย
เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะ วันนี้จะพามารู้จักกรรมวิธีในการปรุงอาหารไทยประเภทหนึ่ง ที่เราทานกันมานมนานแล้ว อะไรเอ่ยทานคู่กับสาคูไส้หมู เราก็จะนึกถึงขนม ข้าวเกรียบปากหม้อใช่ไหมข้าวเกรียบปากหม้อแต่วันนี้เราไม่ได้เป็นข้าวเกรียบปากหม้อธรรมดานะ เราจะเป็นปากหม้อยวน ซึ่ง หาทานเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายที่อร่อยอร่อยนะ แต่ว่าวันนี้จะมาสอนวิธีการทำเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์ซึ่งเป็นนักการอาหารจากศูนย์ฝึกปฏิบัติการอาหารนานาชาติจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ อาจารย์ชื่อเพราะมากเลย ริ้วรุ้งรักเกาะรุ้งนั่นเองนะคะ อาจารย์ดรีมกันแล้วกันนะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ชื่อเพราะมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้อยากให้อาจารย์แนะนำเรื่องของการทำอาหารตกลงเป็นอาหารไทยหรืออาหารยวนอาจารย์
จริงๆแล้ว
ปากหม้อยวนเนี่ย
ปากหม้อยวนจริงๆแล้วมันเป็นอาหารเวียดนามค่ะแล้วก็ มันได้รับความนิยมในประเทศไทยอะค่ะเพราะมันคล้ายๆกับปากหม้อของประเทศไทยจริงๆแล้วตัวนี้มันชื่อว่า ในเวียดนามเขาเรียกว่าบั้นกวน
บ้านผวน
บ้านกวนใช่ใช่ใช่
อ๋อบ้านกวนอ๋อบ้านกวนบ้านกวน ค่ะ
แต่ว่าตัวด้วยตัวแป้งเขาอะคล้ายๆกับตัวปากหม้อในประเทศไทยก็เลยได้รับความนิยมในประเทศไทยค่ะ
ก็เลยเรียกว่าเป็นปากหม้อซึ่งของเราเป็นข้าวเกรียบปากหม้อ
ปากหม้อใช่ค่ะปากหม้อยวน ใช่ค่ะ
ความเหมือนกันที่เรียกเป็นปากหม้อเหมือนกันเพราะว่ามันมีแป้งเหมือนกัน
แป้ง แป้งตัวแป้งคล้ายกัน
และมันอยู่ปากหม้อเหมือนกัน
<chuckles> ใช่
ด้วยไหมอาจารย์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ต่างกันตรงไส้ไหมอาจารย์ต่างกันตรงไหน
ใช่ค่ะตัวนี้ของเราจะเป็นไส้หมูสับผสมกับต้นหอมแล้วก็แครอทค่ะแต่ถ้าเกิดคนไหนไม่ชอบไม่ทานหมูอย่างเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนเป็นเต้าหู้หรือเป็นเนื้อสัตว์ตัวอื่นก็ได้
เป็นดูมันยุ่งยากยากไหมอาจารย์มีแป้งอะไรบ้างคะอาจารย์
มีแป้งข้าวเจ้าแป้งมันแล้วก็แป้งเท้ายายม่อมค่ะ
เสร็จแล้วไส้ก็จะประกอบด้วย
หมูสับ
หมูสับ
ต้นหอมค่ะ
ต้นหอม
ซอสปรุงรสค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แครอทค่ะ
แครอท
แล้วก็จะเป็น รากผักชีกระเทียมพริกไทย น้ำมันค่ะ
ทำยังไงคะอาจารย์ทำยากไหม
ตอนแรกนะคะเราก็จะใส่แป้งลงไป
มีแป้งมันมีแป้งข้าวเจ้า
ค่ะแล้วก็แป้งเท้า
แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมแล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่น้ำลงไป
น้ำเข้าไปนี่คือสิ่งที่เราจะทำอะไรคะอาจารย์นวดแป้ง
ตัวแป้งใช่ค่ะใช้การนวดค่ะ ละลายผสมเข้ากันดีแล้วแล้วเราก็ใส่น้ำที่เหลือลงไป
ให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ พักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำไส้กัน
ได้ค่ะเริ่มมาผัดไส้กันนะคะอ้าวลงมือได้เลยค่ะอาจารย์เอาน้ำมันลงก่อนเลยนะคะไฟอ่อนๆเอาสามเกลอลงค่ะรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ
พอหอมแล้วเราก็จะใส่หมูสับค่ะ ค่ะแล้วก็จะใส่
เติมด้วยซอสปรุงรสนะคะ
ซอสปรุงรสนะคะ ต้นหอมนะคะ
ต้นหอมค่ะ
ก็แครอทนะคะ
โอเค
นี่เราก็ได้ไส้เรียบร้อย
ได้ไส้แล้ว หอมหวนพักไว้นะคะคราวนี้มาตัวแล้วนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะมาถึงเวลาสุดท้ายก็คือการจัดจานนั่นเอง
ค่ะ พอเราได้ปากหม้ออย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะมี
น้ำมันหยอดหน่อย
น้ำมันใช่ค่ะเป็นน้ำมันหอมเจียวนะคะ
อ๋อน้ำมันหอมเจียวค่ะ
ใช่
ปากหม้อยวนฝีมือของอาจารย์ริ้วรุ้งรักเกาะรุ้งนั่นเองอาจารย์รีมของเรานะคะต้องขอบคุณมากๆสำหรับ
ค่ะ
อาจารย์นักการอาหารศูนย์ฝึกปฏิบัติการอาหารนานาชาติมหาวิทยาลัยสวนดุสิตขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์รีมค่ะสวยงามน่ารับประทานทำให้เรารู้ด้วยว่าอ๋อ ขนมปากหม้อยวนก็ทำแบบนี้เองและนี่คือรายการชีวิตชีวาค่ะที่เรานำเสนอเรื่องราวสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการหาอยู่หายาการดูแลสุขภาพโดยองค์รวมและการเลือกเมนูอาหารที่ดีต่อสุขภาพด้วยนั่นเองนะคะติดตามรายการเราเป็นประจำได้ทุกวันอาทิตย์ในช่วงเวลานี้ทางช่อง 3 กด 33 กับดิฉันสิริบุญณัฐพันธ์วันนี้นะคะอาจารย์รีมดิฉันสิริบุญลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้ามาติดตามกันว่าโควิด-19 สายพันธุ์โอมิครอนน่ากลัวหรือไม่ พร้อมเมนูเต้าหู้ผัดซอสเสฉวนห้ามพลาดนะคะ